สวัสดีค่ะแม่บ้านอิหร่านนะคะ พบกับเบลอีกแล้วนะคะ วันนี้มีอะไรดีๆมาโชว์ด้วย แทนแทนแทนนี่นะคะ เป็นปลาที่หมักเกลือไว้ ใครที่ติดตามเบลตั้งแต่ เดือนมกรานะคะ เบลหมักไว้ตั้งแต่วันที่2มกรานะคะ เบลอัดคลิปด้วยนะคะ วิธีหมัก ปลาทำน้ำปลานะคะ นี่เลยนี่ก็ครบเวลา ใครจะหมักไว้2ปี1ปีหรือ9เดือนก็ได้นะคะ อันนี้11เดือนแล้วนะคะ อีกประมาณเดือนหนึ่งก็ประมาณ1ปีก็11เดือนแล้วนะคะนี่ วันนี้นะคะเบลก็จะพาทุกคนมาต้มนะคะ ต้มน้ำปลา มีวิธีทำมาฝากทุกคนด้วยนะคะ ไปค่ะ เราไปดูวิธีการทำต้มน้ำปลากันเลยค่ะ
เรามาเริ่มจากขั้นตอนแรกนะคะ เราจะหมักปลากันก่อนนะคะ เบลใช้ปลาเหมือนปลาไส้ตันนะคะ มันเป็นปลาทะเล มันไม่รู้มันชื่ออะไรนะคะ ใช้ปลาตัวเล็กๆแบบนี้ประมาณ800กรัมนะคะ ใครจะใช้ปลาตัวเล็กเหมือนบ้านเราก็ได้ ปลาสร้อย ปลาอะไรตัวเล็กๆอะค่ะ ที่เขาเอามาทำปลาแห้งปลากรอบเอามาหมักก็ได้นะ หั่นครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอามาผสมเกลือนะคะ ไม่ต้องควักไส้ไม่ต้องตัดหัวอะไรนะคะ หมักได้เลย เบลใช้เกลือประมาณ1กิโลนะคะ ใช้เกลือประมาณ1กิโล เราก็เทเกลือลงไปให้ทั่วปลาแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน มือเบาๆนะคะ อย่ามือหนัก ค่อยๆค่อยๆคลุก ค่อยๆขยำนะคะ ใส่ถุงมือด้วยนะคะ เพราะว่าปลามีกลิ่นแรงมาก เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้ค่อยๆคลุกให้ทั่วตัวปลาเลยนะคะ
มัน
ใช้มือบีบๆนิดนึงเพื่อให้เกลือซึมเข้าข้างในนะคะ ค่อยๆทำ ใจเย็นๆนะคะแบบนี้
มัน โย เคยชอบไม่เจอใจ เคยชอบ อีนี่นี่นี่มาอยู่กัน โอ้ ใช้กัน เอเชีย
เกลือ
เกลือ
พอเราคลุกปลากับเกลือเข้ากันแล้วนะคะ เราจะนำโหลแก้วหรือโหลพลาสติกที่ล้างน้ำร้อนแล้วพักให้แห้งนะคะ เอามาใส่ปลาที่เราคลุกเกลือไว้นะคะ ยัดให้เต็มเลยนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ เอาเกลือโปะๆสักนิดนึงนะคะ เอาเกลือโปะๆแบบนี้นะคะ พอเราใส่ให้เต็มแบบนี้นะคะ รองด้วยพลาสติกสักหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้แน่นเลย ปิดให้แน่นๆเลยนะคะ จากนั้นก็เขียนวันที่ไว้ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว พอหมักได้แบบนี้ก็ไปเก็บไว้ให้ไม่ให้โดนแสงนะคะ เรามาดูขั้นตอนการต้มน้ำปลากันเลยค่ะ เบลใช้น้ำตาลประมาณ 300 กรัม ใครจะใช้น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว แล้วแต่ที่เรามีนะคะ เคี่ยวน้ำตาลให้ได้แบบนี้เลย ให้เป็นสีแบบนี้นะคะ ให้ละลายให้เป็นสีเข้มๆแบบนี้ ใครจะเข้มกว่านี้ก็ได้ เข้มกว่านี้ก็ไหม้แล้วนะ ก็เป็นน้ำตาลไหม้เลย ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปลาที่เบลหมักไว้ตั้งแต่วันที่ 2 มกรา ปลาหมักเกลือประมาณ 2,300 กรัมนะคะ ใส่เข้าไปเลยแบบนี้ น้ำตาลนะคะที่เราเคี่ยวแล้วนะ ถ้าใส่น้ำ ถ้าโดนน้ำมันจะแข็งตัวนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เราก็จะใส่น้ำแล้วก็ต้มไฟกลางๆนะคะ แล้วเดี๋ยวน้ำกับเกลือก็จะละลายเข้ากัน แล้วก็รสชาติกลมกล่อมเลย ใช้น้ำเปล่า 1,205 200 1,000 2,500 กรัมนะคะ พูดผิดขออภัยด้วยนะคะ เราต้มประมาณไฟกลางๆนะคะ พอต้มน้ำเดือดสักพักก็จะมีฟองสีขาวขึ้นมาแบบนี้นะคะ เบลจะใส่ผงชูรสนิดหนึ่งนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ต้มไฟกลางๆสักนิดหนึ่งนะคะ พอเริ่มเดือดนะคะ ก็จะมีฟองแบบนี้ เราก็ช้อนฟองออกให้หมดนะคะ ย้ำว่าช้อนฟองออกให้หมดนะคะ ช้อนฟองช้อนมันปลา ปลาทะเลก็จะมีมันเยอะหน่อยนะคะ ถ้าเป็นปลาน้ำจืดบ้านเราก็ไม่ค่อยมี
นี่นะคะน้ำปลาที่เราต้มก็ได้แล้วนะ ตอนแรกที่เบลใส่น้ำประมาณนี้เห็นไหม
เคี่ยวสักพักนะคะ ให้ ฟองมันขึ้นนะคะ แล้วเราก็ช้อนฟอง ช้อน ปลาที่นี่นะคะ มันไม่รู้เป็นอะไร มันเป็นปลาทะเล ไม่รู้ว่าปลามันชื่ออะไร ก็มันเหมือนคล้ายๆปลาไส้ตันนะคะ เบลก็เลยเอามาต้ม เอามาหมักก่อน แต่ว่ามันเยอะมากเลยนะคะ ที่เห็นในตอนแรกที่เป็นสีดำๆ และเราก็ช้อนฟอง ช้อนมันออกก็ให้เหลือประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ ต้มสักพักนะคะ ให้น้ำมันเดือด ให้น้ำมันเดือด แค่นี้เห็นไหม สีน้ำปลาก็จะสีออก ไม่จางไม่เข้มมาก นี่ รสชาติกำลังพอดี ใส่อูมามิเข้าไปด้วย โอ้ยเลิศมากเลย บอกเลยนะคะ ชีวิตต่างแดนนี่ <laughs> ต้องทำเองทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลา น้ำปลาร้าคือแพงเวอร์ ชนิดว่าจะกินทีก็ ขวดละ100ก็คงจะกินบ่อยๆก็รับไม่ได้นะคะ เราก็ลงมือทำเองไปเลย แค่นี้นะคะ เราก็พักให้เย็น จากนั้นเราก็เอาไปกรองนะคะ
เบลจะกรองรอบแรกด้วยใช้ตะแกรงรูเล็กๆแบบนี้นะคะ กรองเสร็จก้างปลาออกก่อนนะ อันนี้ยังไม่เย็นเลยนะคะ เทแล้ว คือไม่มีเวลาจริงๆ เดี๋ยวถ้าลูกตื่นนี่คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ กรองรอบแรกเสร็จนะคะ เราก็จะใช้รอบที่สองก็ใช้ผ้าขาวบางแบบนี้นะคะ ผ้าขาวบางหรือว่าที่กรองกากกาแฟก็ได้นะ นี่ค่อยๆกรองแบบนี้นะคะ ค่อยๆกรอง แล้วก็เราก็จะได้น้ำปลาอยู่ข้างล่างนะคะ มันก็จะมีเศษฝุ่นเยอะมากเลยนะคะ เราจะใช้ช้อนคนนิดนึงนะคะ นี่เศษฝุ่นเศษ เนื้อปลาเยอะมากเลย ค่อยๆกรองไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆกรองไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะคะ พอเรากรองเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้น้ำปลาแบบนี้ ใช้ขวดแก้วนะคะ จะดีกว่าขวดพลาสติกนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำร้อนอีกทีหนึ่ง พักให้แห้งสนิทเลยนะคะ แล้วเราก็เทน้ำปลาที่เรากรองได้ แล้วก็มา กรอกใส่ขวดแบบนี้นะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่น้ำปลาที่เบลต้มเองประมาณ4ขวดได้นะคะ เดี๋ยวเบลจะ ให้ดูนี่น้ำปลาที่เบลซื้อมา จากร้านเอเชียนะคะ
นี่ทำจากที่เขามีขายนะคะ ของเขาเอามาจากดูไบนะคะ เอามาขายที่อิหร่านนะ สีก็ประมาณนี้ ไม่ต่างกันเลยนะเห็นไหม เห็นไหมเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เห็นไหม โอ้ของเราก็เลิศอยู่ ของเราก็เลิศอยู่นะ เห็นไหม สีเหมือนกันเดะเลย นี่แหละค่ะก็เป็นน้ำปลาโฮมเมดที่ เบลทำเองนะคะ อยู่ว่างๆก็หาอะไรทำนะคะ อยู่ต่างประเทศน้ำปลาก็แพงนะคะ เราก็ ขวดนี้เบลซื้อมาประมาณ 70 บาทได้นะคะ ประมาณนี้ 70 บาทได้นะคะ ก็ถือว่าซื้อทุกๆ ซื้อบ่อยๆ ซื้อทุกเดือนก็ไม่ไหวนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องแม่บ้านอิหร่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ